เด้งยกแผง5เสือระดับผู้กำกับ ปกป้องซ่องหรูใจกลางกรุง ย้อนกลับไปเดือนมกราคมปี 2561 กลางกรุงเทพมีอาบอบนวดหรูชื่อวิกตอเรียซีเครตที่ซ่อนความลับแบบโคตรนรกไว้ใต้แสงไฟหรูหรา จนกระทั่งวันที่ 12 มกราคม 2561 DSI กรมการปกครอง ทหาร บุกเข้าไปเปิดโปง สิ่งที่เจอไม่ใช่แค่สาวนวดธรรมดา แต่คือซ่องค้าประเวณี ที่มีผู้หญิงกว่า 113 ชีวิตโดนขังให้บริการทางเพศ ทั้งเด็กไทยต่างด้าว บางคนอายุต่ำกว่า 18 ปีด้วยซ้ำ ภายในวิกตอเรียซีเครตไม่ใช่แค่นวดเฉยๆ แต่คือสถานที่บงการขบวนการค้าประเวณีครบวงจร มีแม่เล้า มีระบบเชียร์แขก มีการคัดตัว มีโคตรระบบบัญชี ป๋ากบหรือนายบุญทรัพย์หัวหน้าเชียร์แขกโดนจับก่อนเป็นคนแรก ฐานค้ามนุษย์ฟอกเงินและพาเด็กขายตัว ที่พีคคือในซ่องมีเอกสารแฉรายชื่อตำรวจที่ใช้บริการฟรี รับส่วย รับส่วนลด โผล่เพียบแบบไม่เกรงใจเลย ใช้บริการไม่เคยจ่ายเงิน คบไม่ได้คนพวกนี้ เอกสารจากในร้านดันมีชื่อพวกนายใหญ่ในสน.วังทองหลางอยู่ในบันทึกแขก VIP งานนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชถึงกับเดือดสั่งเด้งทันที 5 นายตำรวจระดับหัวแถวสน.โดนหิ้วไปนั่งเก้าอี้ว่างที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจนครบาล รอสอบสวนแบบไม่มีเก้าอี้ร้อนให้หลบ รายชื่อ 5 เสือที่โดนเด้ง พันตำรวจเอกธรรมนูญบุญเรือง ผู้กำกับสถานีตำรวจวังทองหลาง พันตำรวจโทนเรนทร์เครื่องสนุก รองผู้กำกับสืบสวน พันตำรวจโทพิชัยทูลธรรม รักษาราชการแทนรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทเดชาวัฒน์ขันกสิกรรม สารวัตรป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทปรัชญาบุญยืน สารวัตรสืบสวน สาเหตุไม่ใช่แค่ปล่อยให้เปิดซ่อง แต่อาจมีเอี่ยวกินส่วย หรืออย่างน้อยก็ละเลยไม่ทำอะไรเลยทั้งที่รู้เห็น หลังโดนเด้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตั้งกรรมการสอบสวนทันที กำหนดเวลา 30 วันต้องรู้ว่าใครรู้เห็นใครโง่ ระหว่างสอบก็มีข่าวแว่วๆว่า มีคลิปวงจรปิดตำรวจเข้าออกซ่อง เอกสารภายในโชว์รหัส VIP ของขาประจำ แต่บางคนก็พยายามอ้างอยู่ต่างประเทศตอนเกิดเรื่อง แต่ใบนวดบอกชื่อชัดคงหลอกได้แต่ประชาชน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จับร้านค้าประเวณีธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของขบวนการค้ามนุษย์ที่ฝังรากลึกมีเจ้าหน้าที่รัฐบางคนช่วยปกป้อง สิ่งที่ได้จากคดีนี้คือ คนผิดบางคนโดนจับจริง ตำรวจโดนเด้ง แต่ยังไม่มีรายงานว่าใครโดนลงโทษแบบไหน วิกตอเรียซีเครตปิดถาวร กลายเป็นตราบาปแห่งวงการสีกากี